ทางการดูแลนะผู้ใช้ยาเสพติดนะคะเอ่อจริงๆแล้วมันก็เป็นแนวทางเดียวกันเนาะทั้งวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ก็จะพูดพูดรวมๆนะอันนี้เริ่มเริ่มจากที่ฝั่งฝั่งสาธารณสุขก่อนนะคะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะมันมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เอ่อในฉบับล่าสุดเนี่ยนะคะมาเอ่อปีสองห้าหกสี่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับมาตราแต่ละมาตรานะคะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องจำนะคะแค่แบบว่าไปอ่านมาแล้วก็เลยลองสรุปมาให้ มาตราหนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งหกสองเนี่ยเอ่อก็คือเหมือนว่าห้ามหนึ่งศูนย์สี่เนี่ยห้ามห้ามมิให้ผู้ใดเสพยานะคะแล้วก็ท่านหนึ่งหกสองนี่คือเสพยาเสพผู้ที่เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งสองห้านะหนึ่งหกสามนี้เสพสารระเหยถ้าถ้าเสพนะคะก็จะมีโทษนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะแล้วก็มาตราหนึ่งศูนย์เจ็ดคือห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองเพื่อเสพนะแล้วก็หนึ่งหกสี่ก็คือครอบครองไว้เพื่อเสพเนี่ยก็ถ้ามีความผิดมาตรานี้เนี่ยก็จะต้องโทษนะคะจำคุกไม่เกินสองปีหรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ก็คือเป็นตามประมวลกฎหมายยาเสพติดนะคะ แต่นะคะแล้วก็เอ่อเหมือนกับถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีปริมาณที่กำหนดไว้นะว่าโอเคเหมือนกับเอ่อแค่ไหนที่ที่เหมือนมีไว้เพื่อเสพหรือแค่ไหนที่เป็นแบบเป็นผู้ค้าแล้วซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยยาบ้าเกินหนึ่งเม็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ค้าแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับปรับปริมาณเนาะให้กลายเป็นปริมาณเล็กน้อยเช่นที่เราจะเห็นเลยว่าเสพยาบ้าครอบครองยาเสพติดไม่เกินห้าเม็ดซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ว่าสามารถที่จะเสพได้อย่างเสรีนะคะมันก็ยังคงมีความผิดเนาะถูกไหมเพราะว่าอย่างยังไงก็ถือว่ายังคงผิดมาตราที่หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งหกสองนะคะซึ่งก็ยังต้องได้รับโทษอยู่นะคะหรือถ้าครอบครองนะอันนี้ที่เขาบอกปรับปริมาณเล็กน้อยไว้เพื่อเสพเนี่ยยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดไอซ์ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเนาะยาเคเนี่ยน้ำหนักสุทธิไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัมอันนี้ตามประกาศล่าสุดเลยนะคะมีนาหกเจ็ดก็ยังคงเป็นความผิดฐานครอบครองเพื่อเสพนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้านะคะเสพหรือมีไว้ครอบครองเพื่อเสพนะคะหรือว่าถ้าฝ่ายปกครองไปตรวจเจอว่าเสพแล้วสมัครใจขอเข้ารับการบำบัดรักษาและถ้าเมื่อไหร่ที่บำบัดจนครบนะจนผ่านแล้วก็ได้รับการรับรองว่าผ่านการบำบัดรักษาแล้วเนี่ยติดตามไปแล้วไม่มีการใช้ซ้ำเนี่ยให้ผู้นั้นไม่มีความผิดนะเพราะตอนนี้เนี่ยเขาจะเน้นเหมือนกับเน้นในการรักษามากกว่าการลงโทษนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าผู้เสพคือผู้ป่วยนะคะแล้วก็ บำบัดฟรีนะคะสามารถที่จะเข้าขอเข้ารับการบำบัดได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะหลังจากที่ได้รับการบำบัดเสร็จเนี่ยก็จะมีการตามช่วยเหลือนะมีการส่งเสริมประกันประกอบอาชีพให้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าสมัครงานได้โดยไม่ไม่เสียประวัตินะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บำบัดไม่ครบนะคะหรือ ไม่ไม่สมัครใจเข้าบำบัดอันนี้ก็จะส่งศาลนะคะเพื่อที่ให้ศาลสั่งอีกทีหนึ่งศาลก็จะไปพิจารณาว่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องโทษไหมหรือก็จะบังคับเข้าบำบัดรักษานะคะ อันนี้ก็คือเพื่อคืนคนสู่สังคมนะคะ คราวนี้เวลาที่เข้ามาบำบัดรักษาเนี่ยมันก็จะมีสี่ขั้นตอนนะคะอันที่หนึ่งก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมการเนาะเอ่อก็จะมีการซักประวัติประเมินคัดกรองนะคะแล้วก็พูดคุยให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลการรักษาเพราะมันก็จะมีหลายตัวเลือกนะอาจจะเป็นทั้งรูปแบบผู้ป่วยนอกนะคะที่จะเหมือนกับ นัดมาเพื่อทำแมทริกโปรแกรมเนี่ยค่ะก็คือเหมือนเพื่อบำบัดความคิดบำบัดอารมณ์นะคะแล้วก็ กับให้ยาทดแทนเช่นมาเข้าเมทาโดนคลินิกเพื่อทดแทนทดแทนสารที่ใช้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะให้ทางเลือกในการรักษาหรือบางคนก็ เป็นรักษาแบบผู้ป่วยในก็คือเหมือนกับแบบเข้มข้นนะคะหรือตอนนี้เขาจะใช้คำว่า fast model นะ แล้วก็ อันที่สองนะคะขั้นที่สองก็คือเป็นขั้นถอนพิษยาแน่นอนว่าพอหลังจากที่คนจะต้องหยุดยาเสพติดเนี่ยมันก็จะมีอาการถอนยาอยู่แล้วซึ่งเราก็จะให้ยาทดแทนนะคะเพื่อที่จะไปรักษาการถอนยาอันนั้นนะคะแล้วก็ ในระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คนเนี่ยจะทนไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเหมือนกับฉันเคยใช้อยู่เช่นหนึ่งเช่นคนที่กินเหล้ามามากๆนะคะถ้าให้มาหยุดเหล้าเนี่ยเขาก็จะมีอาการสั่นมีอาการที่แบบเบลอหรือสับสนได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็จะต้องให้ยากลุ่มเบนโซไดซิปีนเข้าไปเพื่อทดแทนนะที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกันแต่ว่าไม่อันตรายเท่ากับสุรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็ เช่นให้เมทาโดนหรือว่าให้ยาตามแต่ละชนิดของยาเสพติดหรือบางคนก็หักดิบนะคะในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยดูแลจิตใจอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอพ้นขั้นตอนถอนพิษยาเนี่ยเราก็จะประเมินผู้ป่วยเพื่อเข้าสู่ขั้นต่อไปนะคะขั้นที่สามก็จะเป็นขั้นฟื้นฟูสมรรถภาพนะซึ่งก็จะต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายที่มันทรุดโทรมไปใช่ไหมคะแล้วก็ทางด้านจิตใจเนาะโดยที่ ในตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นการที่เข้ารักษาแบบผู้ป่วยในเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า fast model หรือว่าใช้กลุ่มชุมชนบำบัดนะคะเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนทั้งแนวคิดพฤติกรรมแล้วก็มีทั้งครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมมีกิจกรรม fast นี่คือ F มาจาก Family นะคะก็คือเหมือนมีครอบครัวเข้ามาเป็นส่วนสำคัญเลยในการบำบัดเนาะแล้วก็ เอ่อ A ก็คือ activity นะคะก็คือที่จะเหมือนกับว่าเอ่อให้มีกิจกรรมอะไรทดแทนเพื่อที่จะทำให้เกิดความสุขที่ทดแทนกันไปใช้ยานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่านำเขาเข้าสู่การที่จะมีมีชุมชน ชุมชนจำลองในโรงพยาบาลนะเพื่อให้สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตหรือว่าเห็นเป้าหมายในในชีวิตได้เป็นชุมชนบำบัดนะคะอันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะคะแล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือติดตามผลนะคะติดตามผลเนี่ยก็คือหลังจากที่ให้ให้กลับจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยก็จะยังมีการติดตามไปอย่างน้อยประมาณหนึ่งปีนะคะโดยติดตามเจ็ดครั้งนับจากวันที่จำหน่ายเพื่อจะดูว่าโอกาสที่เขาจะกลับไปทำซ้ำเนี่ยก็จะมีมีได้สูงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าทำยังไงที่จะไม่ให้คนกลับไปทำซ้ำนะส่วนหนึ่งก็ที่เราพูดก็คือเรื่องของการฟื้นฟูที่จะเหมือนกับว่ามีการให้เขามีอาชีพหรือกลับไปสู่เรื่องของการเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นการบำบัดรักษาสี่ขั้นตอนเนาะ อ่ะคราวนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าแนวทางที่ที่เราจะดูแลผู้ที่จะผู้ที่เข้ามาสู่ระบบนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่อด้วยประมวลกฎหมายใหม่เนี่ยเราจะมีศูนย์คัดกรองนะมีสถานพยาบาลเนี่ย เก้าพัน กว่าแห่งทั่วประเทศนะคะที่สามารถเจอผู้ที่มีความเอ่อเหมือนใช้ยาเสพติดเนี่ยเราก็จะประเมินการใช้ยาเสพติดเนาะด้วยแบบคัดกรอง วี สอง อันนี้ฟังฟังไปเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรไม่ไม่ได้เอ่อต้องลงรายละเอียดอะไรเนาะแล้วก็ประเมินออกมาว่าเอ๊ะเขาเป็นผู้ใช้ผู้เสพหรือว่าผู้ติดนะคะอันนี้ก็จะเหมือนมีระดับความรุนแรงที่ที่แตกต่างกันนะผู้ใช้ก็คือเออใช้เป็นครั้งคราวแต่ก็เออสมัครใจบางคนก็สมัครใจที่จะบำบัดคือเหมือนว่าอาจจะเริ่มเริ่มหยุดใช้ได้ยากและอะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าผู้เสพเนี่ยก็เริ่มเสพมากขึ้นนะคะแล้วก็แล้วก็เริ่มมีอาการต่างๆเข้ามาร่วมด้วยหรือถ้าผู้ติดเนี่ยก็มักจะมีเรื่องของการติดที่แบบอาจจะหยุดได้ยากนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็พอเราได้กลุ่มผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดแล้วเนี่ยเราก็จะมาคัดกรองอีกว่าเขาเนี่ยเป็นเป็นสีอะไรนะคะจะมาแบ่งเป็นสี่สีเนาะเอาตามที่อาการจิตเวชที่พบร่วมด้วยรวมทั้งเรื่องของพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเพราะตอนนี้เราพบว่าผู้ป่วยทางจิตเวชและยาเสพติดที่มีความก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยก็มักจะมาจากสารเสพติดเนาะแล้วก็มีความรุนแรงสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรีบ เอาเข้าสู่ระบบการรักษาให้ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มสีแดงก็จะเป็นกลุ่มที่คลุ้มคลั่งอาละวาดและคะแนนความก้าวร้าวเนี่ยเต็มสามคะแนนเลยนะคะถ้ากลุ่มสีส้มก็คือว่ามีอาการทางจิตเวชร่วมด้วยเนาะเริ่มมีอาการในห้าสัญญาณเตือนนะคะแล้วก็มีระดับความก้าวร้าวรุนแรงที่ลดลงมานิดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นกลุ่มสีส้มเนาะแล้วก็กลุ่มสีเหลืองก็คือว่ามีอาการทางจิตเวชร่วมด้วยแต่ว่าอยู่ในระดับที่อาการสงบนะคะแล้วก็ความก้าวร้าวเนี่ยประมาณหนึ่งคะแนนเนาะแล้วก็กลุ่มสีเขียวก็คือไม่มีอาการทางจิตเวชนะไม่มีความก้าวร้าวรุนแรงอะไรนะคะ อ่ะอันนี้เป็นหน้าตาของแบบประเมินนะคะที่เราประเมินในผู้ที่ใช้ยานะคะมันก็จะมีคำถามแล้วก็มีคะแนนนะอันนี้ก็สามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ถ้าได้ระดับคะแนน สองถึงสาม คะแนนเนาะอันนี้ก็คือถือว่าผลกระทบกับการใช้ต่ำเนี่ยก็อนุมานว่าเป็นผู้ใช้นะคะแล้วก็ สี่ถึงยี่สิบหก คะแนนเนี่ยก็เป็นระดับปานกลางก็คืออนุมานว่าเป็นผู้เสพนะคะแล้วก็ถ้า ยี่สิบเจ็ด คะแนนขึ้นไปเนี่ยถือว่า ระดับผลกระทบสูงก็อนุมานว่าเป็นผู้ติดนะคะซึ่ง อันนี้เนี่ยนอกจากยาเสพติดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ดูแค่อันนี้นะคะก็ต้องดูว่าเอ้ยมีโรคทางกายอะไรร่วมด้วยไหมเนาะหรือว่ามีโรคติดต่ออะไรไหมมีอาการเจ็บป่วยทางจิตใจไหมโดยทั่วไปแล้วสิ่งที่ โรคที่เราพบร่วมกันบ่อยๆก็คือโรคซึมเศร้านะคะหรือว่ามีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายไหมรวมทั้งเรื่องของโรคจิตนะที่เริ่มมีหูแว่วประสาทหลอนหรือว่ามี หวาดระแวงอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ จะต้องประเมินร่วมด้วยนะคะแล้วก็เพื่อที่จะวางแผนในการรักษาเนี่ยให้มันเหมาะสำหรับแต่ละรายนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบประเมินที่ วี สอง ใช่ไหมคะที่เราจะดูว่าเป็นผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดไหมนะคะคราวนี้พอเหมือนเมื่อกี้เนาะอันนี้อันนี้ขยายความอะค่ะเพราะว่าพอเราได้มาแล้วเราก็จะมาแบ่งเป็นสีโดยการที่ดูตามอาการทางจิตเวชแล้วก็ร่วมกับแบบประเมินพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงหรือว่า โอ เอ เอส เนาะซึ่งมันก็จะมีสาม สามส่วนเนาะอ่าพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงต่อตัวเองนะคะพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงต่อผู้อื่นทั้งทางคำพูดแล้วก็การแสดงออกแล้วก็พฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงต่อทรัพย์สินนะคะซึ่งถ้าเป็นศูนย์ก็คือไม่พบเนาะระดับหนึ่งเนี่ยก็ถ้าถ้าต่อผู้อื่นเนี่ยก็จะเริ่มหงุดหงิดส่งเสียงดังตะโกนด้วยความโกรธหรือด่าผู้อื่นแต่ว่ายังเป็นถ้อยคำที่ไม่รุนแรงเนาะพอระดับสองเนี่ยเริ่มรุนแรงมากขึ้นและระดับสามเนี่ยรุนแรงมากจนทำให้เกิดความเสียหายหรือความบาดเจ็บของร่างกายนะคะอันนี้ก็เราก็จะดูว่าคะแนนของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะคะ แล้วก็ อ่าถ้าถ้าสามเนาะก็คือเป็นคลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วใช่ไหมคะก็จะอยู่ในกลุ่มสีแดงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคระดับคะแนนสองแล้วก็ร่วมกับว่ามีสัญญาณเตือนซึ่งห้าสัญญาณเตือนที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือไม่หลับไม่นอนเดินไปมาเดินไปเดินมาพูดจาคนเดียวหงุดหงิดฉุนเฉียวเที่ยวหวาดระแวงอันนี้ถ้าเจออย่างน้อยหนึ่งสัญญาณเตือนเนี่ยก็ถือว่าต้องควรจะต้องเขาเรียกอะไรคะนำเข้าสู่การบำบัดรักษานะคะถ้าเกิดว่ายังไม่คลุ้มคลั่งก็ให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนเพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอผู้ที่คลุ้มคลั่งอาละวาดแล้วเนี่ยตอนนี้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเบอร์เดียวนะคะเดี๋ยวหนึ่งเก้าหนึ่งจะเป็นคนประสานหนึ่งหกหกเก้าประสานกับกู้ภัยเพื่อเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนซึ่งซึ่งถ้าเป็นที่ในจังหวัดสงขลานะคะในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเราก็จะติดไวนิลพวกนี้ไว้ตามชุมชนต่างๆนะคะเพื่อให้ชาวบ้านได้ได้รู้ว่าถ้าเกิดเขาเจอ ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยเขาควรจะต้องปฏิบัติยังไงนะคะ อ่ะคราวนี้พอเราได้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นกลุ่มสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวเนี่ยเราก็จะพิจารณาส่งต่อเข้าสู่เอ่อเข้ารับการบำบัดเนาะซึ่งถ้าเป็นกลุ่มสีแดงที่ที่คลุ้มคลั่งอาละวาดเนี่ยจริงแล้วส่งได้ทุกทุกสถานพยาบาลนะคะของของรัฐหรือว่าจริงๆของเอกชนก็ได้นะถ้าถ้าอยู่ตรงไหนนะคะเข้าเพื่อให้อาการสงบและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะดูต่อว่าเราจะส่งไปเข้ารับการรักษาที่ไหนนะคะถ้าเป็นกลุ่มสีแดงเนี่ยทางเลือกก็จะมีสถานพยาบาลยาเสพติดนะคะทั้งในสังกัดกรมสุขภาพจิตก็คือพวกโรงพยาบาลจิตเวชทั้งหลายนะคะแล้วก็สถาบันธัญรักษ์ของกรมการแพทย์นะคะอันนี้ก็จะดูแลผู้ป่วยยาเสพติดนะคะกลุ่มสีแดงแล้วก็สถานพยาบาลที่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือพวกโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะคะตอนนี้ก็ทุกโรงพยาบาลก็จะมีหอผู้ป่วยจิตเวชนะคะอันนี้ก็สามารถดูแลกลุ่มสีแดงได้นะคะถ้ากลุ่มสีส้มนะคะกลุ่มสีส้มก็จะเป็นกลุ่มที่ มีอาการทางจิตร่วมด้วยหรือว่าเริ่มมีอาการห้าสัญญาณเตือนนะคะอันนี้ทุก จังหวัดจะมีมินิธัญรักษ์นะคะที่พีไม่ต้องเข้าไปถึงโรงพยาบาลที่เป็นสถาบันธัญรักษ์เพราะว่ามันก็อาจจะมีแค่แค่ตามบางจังหวัดนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีที่หนึ่งที่จะเป็นมินิธัญรักษ์อยู่แล้วซึ่งจะ ดำเนินการที่ ในรูปแบบที่คล้ายกันนะคะนี่ก็สามารถที่จะส่งไปบำบัดได้ หรือถ้าเป็นกลุ่มสีเหลืองเนาะมีอาการทางจิตแต่ว่าอาการสงบเนี่ยก็สามารถเข้ารับการรักษาที่สถานสถานพยาบาลที่สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้นะซึ่งโรงพยาบาลชุมชนก็สามารถที่จะดูแลกลุ่มนี้ได้นะคะอันนี้ก็คือกลุ่มสีแดงสีส้มสีเหลืองนะคะในส่วนสีเขียวเนาะก็คือเป็นผู้ใช้ที่ยังไม่มีอาการทางจิตเวชอะไรร่วมด้วยเนี่ยอันนี้ตอนนี้เราก็เน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะหรือว่าที่เราจะได้ยินคำว่า ซี บี ที เอ็กซ์ นะคะที่เอ่อเหมือนให้เขาอยู่ในชุมชนแล้วก็บำบัดรักษาโดยโดยชุมชนนะคะแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็สามารถที่จะมีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะคะที่จะเป็นดำเนินการโดยมหาดไทยนะคะแล้วก็มีสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดอันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในค่ายทหารนะคะซึ่งก็จะมีเป็นโปรแกรมของเขานะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับการบำบัดรักษาทางการแพทย์เองถ้าเกิดว่า เสร็จสิ้นกระบวนการนี้แล้วก็สามารถที่จะไปต่อที่ศูนย์ฟื้นฟูฟื้นฟูทั้งหลายได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะมีการฝึกอาชีพหรือมีการที่จะ ช่วยเหมือนกับว่าลดการที่จะกลับไป กลับไปใช้ซ้ำนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นแนวทางในการที่เราจะดูแลผู้ใช้ยาเสพติดนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญ มากๆนะคะในการบำบัดยาเสพติดเนาะถ้าในที่นี้ก็คงจะมีบางคนที่เป็นผู้บำบัดนะคะอันที่หนึ่งก็คือต้องมีการสร้างแรงจูงใจอยู่แล้วเพราะทั้งหมดเนี่ยปัจจัยสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้บำบัดได้สำเร็จก็คือเจ้าตัวเองนะคะมีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้บำบัดเนี่ยก่อนที่จะนำเขาเข้าสู่กระบวนการเนี่ยเราก็ต้องประเมินก่อนว่าเขามีแรงจูงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะเขารู้ไหมว่าเออสิ่งที่ใช้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรนะบางคนเนี่ยไม่ไม่สนเออฉันขั้นแรกก็คือเหมือนยังไม่สนอ่ะเหมือนว่าฉันก็ไม่เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรอันนี้เราก็จะต้องให้ให้ข้อมูลเนาะเออให้ข้อมูลให้เขารู้ว่าการใช้เนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างนะคะหรือถ้ามีคนที่รู้แล้วเออมันมีแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เกิดแรงจูงใจในการเลิกอันนี้เราก็อาจจะต้องให้ให้เห็นข้อดีข้อเสียเนาะเออถ้าถ้าใช้อยู่มันมีข้อดียังไงแต่มันมีข้อเสียยังไงและถ้าเราเลิกเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเพื่อให้เขาเห็นเห็นแล้วก็จะได้จะได้เลือกนะหรือบางคน ก็รู้แล้วว่ามีปัญหานะคะอยากเลิกแต่ก็ไม่รู้วิธีใช่ไหมเออไม่รู้วิธีว่าจะทำวิธีไหนเนี่ยในเราก็อาจจะให้ choice เขาว่าเออมันมีวิธีไหนได้บ้างที่จะบำบัดนะคะอันนี้ก็เป็นการที่จะประเมินแรงจูงใจแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เขายอมรับเข้าเข้าสู่การบำบัดรักษาด้วยนะคะแล้วก็พอพอทำไปก็ยังคงต้อง maintenance เพราะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเหนื่อยเนาะเออคือเคยใช้อยู่แล้วให้มาหยุดใช้แล้วก็มีความทุกข์ทรมานจากอาการถอนยาเนี่ยก็ทำให้หลายคนก็ถอดใจนะคะหรือบางทีกลับไปเห็นที่เดิม ซ้ำๆนะเออตรงนี้เคยนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนหรือว่าเคยไปเสพกับเพื่อนหรือไปเจอหน้าเพื่อนคนเดิมก็ยังมีโอกาสที่จะกลับไปใช้ซ้ำแต่ว่าเราจะทำยังไงที่ให้เขาก็สามารถที่จะควบคุมความคิดหรือว่ามีการยับยั้งชั่งใจมากขึ้นได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการที่จะติดตามนะเพื่อป้องกันการกลับทำซ้ำนะคะกลับกลับไปเสพซ้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กลับไปเสพซ้ำมันก็ต้องวนกลับมาที่มาประเมินแรงจูงใจกันใหม่แล้วก็สร้างแรงจูงใจกันใหม่นะคะให้โอกาสเขาในการกลับมานะคะ ซึ่ง ในการที่จะดูแลผู้ที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยมันจะต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจหรือว่า empathy อย่างมากนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยคือไม่ว่าใครๆก็ตามเนี่ยก็จะเกิดอคติไปแล้วใช่ไหมเออก็เออเธอมันใช้ยาไอ้ขี้ยาหรือบางคนไอ้ขี้คุกอะไรเงี้ยก็จะมีการตีตายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราเห็นย้อนกลับไปดูตรงที่สาเหตุใช่ไหมคะจริงแล้วเขาไม่ได้อยากใช้หรอกเนาะคนเราเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่มีใครแบบอยากเป็นคนไม่ดีเนาะแต่ว่ามันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขานะคะในการกลับมาเนี่ยเขาก็จะไปไปแล้วไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ empathy อย่างมากเลยนะคะในการที่จะบำบัดเนาะแล้วก็ลดการตัดสินนะคะเพราะว่าเช่นเดิมเนาะถ้าเราเห็นแล้วว่าที่มาของเขาเนี่ยมัน เหมือนเหมือนกับว่าโอ้มันเติบโตมาด้วยบรรยากาศแบบนั้นหรือในชุมชนแบบนั้นมันก็ไม่มีทางเลือกมากนักสำหรับชีวิตเขานะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องค่อยๆดูไปแล้วฟังเรื่องราวของเขาให้ให้จบก่อนนะคะแล้วเราก็ ไม่ตัดสินเขานะคะแล้วก็ลดการตีตาเพราะว่าการตีตานี่จะเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้คนเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วก็แน่นอนว่าก็จะกลับไปอยู่ในวังวนเดิมเพราะว่าไม่อยู่อยู่ทำไมเนาะเออไม่มีใครรับเข้าทำงานหรือฉันก็เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรก็หันกลับไปใช้ยาเสพติดแล้วกันนะคะเออตายก็ได้ไม่เป็นไรเนี้ยก็จะเกิดความท้อแท้หรือท้อถอยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่เราจะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นในกระบวนการบำบัดนะคะ เอ่อต้องต้องขออภัยว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของการที่จะเอ่อเทคนิคในการพูดคุยนะคะเพราะว่าไหนแล้วก็เอ่อถ้าถ้าขั้นตอนในการให้คำปรึกษานี่มันอาจจะอีกอีกยาวเนาะเออประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถ้าถ้ามีเวลาเหลือก็เดี๋ยวค่อยค่อยตอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นบทบาทของ ของเราเนาะเออไม่ว่าเราจะเป็นใครนะคะนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์หรือว่าเป็นคุณครูหรืออะไรก็คืออันนี้เป็นเป็นแนวทางในการใช้ดูแลผู้เอ่อผู้ใช้ยาเสพติดนะคะอันนี้ก็ พูดพูดให้เห็นในภาพว่าในตอนนี้สาธารณสุขกำลังทำอะไรอยู่หรือว่าตอนนี้เรากำลังไม่ได้ทำงานเฉพาะกับสาธารณสุขนะคะเราก็จะ ร่วมมือกันกับชุมชนซึ่งถ้าเมื่อไหร่ในพื้นที่ไหนเนี่ยพบว่าชุมชนเขามีส่วนร่วมนะคะในการที่จะดูแลต่อหลังจากที่เรามากับที่มา นอนที่โรงพยาบาลแล้วเราส่งกลับคืนชุมชนถ้าชุมชนช่วยกันติดตามช่วยกันเฝ้าระวังหรือให้โอกาสเขาเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จในการที่บำบัดรักษาเนี่ยก็ก็มีสูงกว่านะคะบางชุมชนเนี่ยคือไม่สนใจหรือว่าไม่ได้มีการช่วยเหลือกันนะอันนี้ก็จะโอกาสก็จะล้มเหลวได้มากกว่านะคะ